โอเคเดี๋ยวพี่บีบอีกทีหนึ่งกติกานะก็
ครับ
ง่ายๆครับก็อย่าเลือกซ้ำกัน
ครับผม
ครับ
หมายถึง Defender เนาะก็คือสมมติว่ามันมีอยู่4จุด
อ่าครับ
Defender เนี่ยเราก็ ทั้งสองทีมไม่ว่าจะแพ้ชนะก็ห้ามเลือกซ้ำกัน
อ่าครับผม
จนกว่าทุกจุดจะถูกใช้หมดแล้วให้วนกลับมาใช้ได้ซ้ำได้
อ่า ครับ
เนอะไหมฮะอันนี้ปอนเข้าใจนะ
ครับ เข้าใจแล้วครับ
คุณเข้าใจอยู่แล้วนะ
เข้าใจครับ
ถ้าใครพลาดนะครับจุดนี้เราจะถือว่า ผิดกติกาเราจะปรับแพ้ยกทีมเลยนะครับผม โอเคนะฮะอันนี้ไม่มีดราม่านะ
ครับ
อันนี้พี่แจ้งก่อนนะ
ครับ ครับ
ปอนโอเคไหม
อ่าโอเคเข้าใจ
โอเค
ต้องช่วยกันจำนะว่ายังไงนะครับ
ครับ
โอเคแล้วก็วันนี้ทั้งสองทีมใช้เมาส์ใช้จอให้หมดใช่ไหมฮะ ใช้จอให้หมดใช่ไหมฮะ
ครับผม
ใช้จอหมดนะของ
ครับ
ครับผม
ทีมปอนเป็นไงฮะ
ก็จอยหมดแล้วครับ
จอยหมดนะครับโอเครู้อยู่แล้วนะครับถ้ามีการใช้เมาส์ถ้าเราให้คณะกรรมการดูเนี่ยเราก็ปรับแพ้ภายหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จอยเท่านั้นนะ เล่นแบบมิตรภาพนะครับถ้าพร้อมแล้วลุยเลยฮะทั้งหมองเรนโบว์แล้วก็
ครับ
Desmond นะครับ
ครับ
ครับผม
ลุยเลยฮะ
ขอบคุณครับ
ครับโชคดีฮะ Let's go ครับ9 next level
จัดไปครับ
มาเราจะได้ดูแมตช์ที่ไม่ซ้ำ จุดตั้งรับกันนะฮะเราจะบังคับให้
Attackers need to locate and defuse bombs.
เลือก ไม่ซ้ำกันเลยไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับถ้าใครพลาดมาเลือกซ้ำกับทีมที่เขาเลือกไปแล้วนะฮะ โดยที่ยังไม่ครบทั้งหมดนะฮะก็จะปรับแพ้เลย
Attackers have located a bomb.
นะฮะ Desmond จะเป็นฝ่ายตั้งรับก่อนนะฮะก็มีทั้งไมล่าสโมกเยเกอร์ แบนดิตนะฮะคาเวล่า ครบเซตเลยนะฮะ
10 seconds left before insertion.
Objective เนี่ยเขาเลือกที่จะใช้บริเวณชั้น2นะครับ
5 seconds left before insertion.
จุดนี้จะว่ากันง่ายก็ง่ายจะยาก ก็ยากนะ
Attackers recovered the defuser. Attackers are heading out to defuse a bomb.
หรือเปล่า ของก้าวคิด ว่ายากไหมถ้าเป็น
The attacker's bomb defuser has been dropped.
ฝ่ายบุก
บุกอะครับ
ถ้าเป็นบุกยากไหม
ก็น่าจะยากเหมือนกันนะพี่
ยากอยู่ใช่ไหม
ใช่ยาก
มาแล้วครับทีมบุกฮะ เราจะตรวจตราคนที่ถือกระเป๋าเป็นหลักนะครับผมก็คือปอนซ่านั่นแหละ
Attackers have dropped the bomb defuser.
อ้าวปอนซ่ายกให้ เพื่อนไปแล้วฮะ
Attackers recovered the bomb defuser.
ยกให้กับมาร์คซาซ่าครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวสำรองที่เพิ่งจอยเข้ามา ในนัดนี้ เอาละฮะ ทุบเข้าไป ปรับ sensitive กันไวมากนะครับ เห็นไหมฮะมาร์คซาซ่า แต่ล่วงไปหนึ่งแล้วนะครับอาร์ชล่วงไปแล้ว เทวดิตครับพยายามจะฟิล ยังไงฮะหาช่องทางอยู่ฮะ เราจะดูทีมบุกเป็นหลักแล้วกันนะครับผม เปลี่ยนใจครับตบกล้อง โอเค เทวดิตครับตบกล้องแล้วจะลงมาฟิลหรือเปล่าอ่ะยังยึกยักยึกยักอยู่ฮะไม่กล้าลงขอส่องโดรนสักหน่อย เราดูคนอื่นก่อนแล้วกันนะฮะเราจังหวะที่เขากำลังยึกยักยึกยักอยู่
อยู่ใกล้กันมากเลยพี่
เอาละครับ
ฟิวไหมเนี่ย
จุด B ไม่มีคนเฝ้านะครับตอนนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีใกล้สุดน่าจะเป็นเบอร์เซิร์ก ไม่ใช่เบอร์เซิร์กดิน้องปุนเล่นน้องปุนแล้วนะฮะชื่ออดีอ่านยากเหลือเกิน
<laughs>
พยายามจะเจาะเข้ามานะครับมาร์คซ่าซ่ามาร์คซ่าซ่าครับเป็นคนถือกระเป๋า มีทพัฒน์ PS นะครับ คอยคุ้มกันให้อยู่แต่ต้องระวังนะฮะเพราะว่าด้านขวาบนเนี่ยถ้ามีคนกระโดดลงมาหลอยได้ทั้งสองคนเลยนะครับ กดหัวไปหนึ่งครับมาร์คซ่าซ่า
ใช่ครับ เหลือ4 กับ 4นะพี่
4-4แล้วครับตอนนี้
Targets detected. Second floor.
เอาละฮะ
อืม
หาช่องทางต่อครับมาซาซ่า วนไปฮะวนไป
Follow me.
ทพัฒน์ PS เป็นตัวล่อให้นะครับอีกคนหนึ่งอ้อมไปแล้ว ปิงบอสครับไมล่ายังอยู่ในห้องดักอยู่นะครับ จะเข้าทางไหนฮะดูมาร์คซาซ่าครับจะเข้าไปวางลักไก่ฮะ
มาแล้วครับ
Attackers drop the defuser.
กดอ้าวโดนฮะลิสลีเดอร์อ่านเกมขาดครับรออยู่แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ตัว
15 seconds remaining.
เอาละครับ smoke เอาแล้วครับ10 วิไม่ทันแล้วฮะ
10 seconds to go.
ไม่ทันแล้วฮะ smoke กั้นอยู่ฮะ
มันจะทำไงดีอะพี่
5 seconds to go.
ไม่ทัน
ดูฮะดูฮะผมว่าไม่ทันแน่ไม่ทันแน่ครับ ครับทวัฒน์ PS จบเลยฮะ
Operators, you are out of time.
Defender นำไปก่อนครับ Desmond ฮะ ออกนำแล้ว1-0เกม จริงๆ smoke เนี่ยมันถูกปรับให้แรงขึ้นป่ะครับหรือยังไง รู้สึกแต่ก่อนมันไม่ได้มีคนใช้เยอะขนาดนี้นะ
ใช่ใช่พี่
มันปรับอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับซึ่งมันมีผลมากเลย ส่วนโล่เนี่ยแต่ก่อนโดน C4 ทีเดียวจากด้านหน้าเนี่ยลอยใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้แทบไม่สะกิดเลยฮะ เรามาดูกันครับว่า Desmond ขึ้นนำแล้วหมองเรนโบว์จะแก้เกมอย่างไรครับหมองเรนโบว์จะต้องตั้งรับแล้วครับรอบนี้มีทั้งเยเกอร์เพาแคปแคนคาเวล่าแล้วก็ด็อกนะครับผม
Defenders, protect your bombs from being defused by attackers.
เลยนะครับเราจะเลือกไม่ซ้ำนะครับเมื่อกี้ชั้น2นะครับ คราวนี้ขึ้นมาบริเวณชั้น3แล้ว จุด A B ใกล้เคียงกันมากนะครับเป็นห้องเดียวเรียกว่าเป็นห้องเดียวกันเลยดีกว่านะครับเป็นห้อง เหมือนเป็นเล้าหรือเปล่าครับตรงนี้ใช่ไหม เขาจะเรียกว่าอะไร
ใช่ครับพี่
เป็นเล้าบริเวณชั้น3นะครับ
เรานี่คุ้นๆนะพี่เรา
เล้าไก่
Attackers have located a bomb. 10 seconds remaining.
กันไว้ ก่อนต้องเล่นแน่ๆ
<laughs>
5 seconds remaining. Attackers recovered the defuser. Attackers are moving to defuse a bomb.
เทวริสนะฮะต้อง defense แน่นๆแล้ว
Attackers have located a bomb.
ฮะ เอามาดูทีมบุกกันดีกว่าครับพี่น้อง เพนทากอนนะครับ มากับปิงบอสครับเคลียร์ชั้น1ฮะ เราจะดูที่ฮิบานะนะครับ ปิงบอสจะขึ้นไปวางเคมองกันโดนหลอยหลังก่อนนะฮะ จะโรยเชือกขึ้นไปครับ ยังไงฮะ อยู่ตรงนี้กัน3คนนะครับ เพนทากอนนะครับเอาละครับปอนซ่าจะเจอกับลิสลีเดอร์ ปอนซ่ารออยู่แล้วนะฮะ ดูมุมมองของเทอร์ไมต์นะครับ ปอนซ่าโดนไปแล้ว ดูลิสลีเดอร์แล้วกันครับเข้ามา cap พื้นที่
อืม
เอาละครับ ปาระเบิด อ๋อทำลายสิ่งกีดขวางครับฉลาดมากครับ ทำลายเผื่อเพื่อนด้วยอาชีพบัคนะครับลิสลีเดอร์
อุ้ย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  โอ้โห
มีปะทะกันแล้วครับจุดอื่น
ตอนนี้เหลือสามแล้วนะพี่
สถานการณ์ตอนนี้ 3-5โอ้โหทีมรับเหลือแค่3เอาละครับมีจะได้เอกกันแล้วฮะเอาละครับ มาซาซาดักทางยาวนะครับ เพนทากอนพยายามจะเข้าเจอไหม โอ้ยโดนจนได้ฮะ
Attackers are activating the bomb defuser.
อุ้ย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 
ยังฉีดตัวเองขึ้นมาได้อยู่ อ้าวโดนแล้วครับคุณหมอล่วงไปแล้วสถานการณ์ตอนนี้1-5ครับบอกได้เลยว่าลากเลือดฮะ1-4ครับ1-3ครับเตะครับขันตีนแตกไปคนหนึ่ง
โอ้ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
วางแล้วนะครับ
จะทันไหม
แพนฮิลตันครับจะเอาอยู่ไหม แก้เกมยังไงครับพพัฒน์ VS เอ้า
โอ้โห
โดนส่องจากทางไหนครับเนี่ย ต้องดูคิวแคมครับ
ข้างล่างอะพี่
ปับโอ้โห
โอ้โห
กลางหลังลาก่อยครับ Desmond ขึ้นนำห่างเป็น0-2นะครับตอนนี้ วันนี้เหมือนจะโชว์ฟอร์มกันยังไม่ออกนะครับทางฝั่งหมองเรนโบว์นะครับ มี ทวิชนะครับ มีเลือกใช้ทวิตแล้วจะแก้เกมได้หรือ ไม่นะครับจะเป็น 2-1 หรือเป็น
Attackers need to locate and defuse bombs.
3-0 นะครับเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
Attackers have discovered the location of a bomb.
นี่ขอกันไม่ซ้ำนะครับกันบริเวณชั้น1นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรห้องครัวนะห้องครัวแล้วก็ส่วนที่เป็นเหมือน ร้านค้านะครับ ร้านขายขนม
อ่าครับ
เวลากันเนี่ยต้องกันทั้ง A และ B นะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้สามารถวางได้แม้กระทั่งแบบเข้ามาทีเดียวก็วางได้แล้วนะครับต้องกันดีๆ
10 seconds remaining.
ทีม Desmond นะครับไม่ใช้วิธีการเชื่อมห้องอ้อใช้นะครับ
5 seconds left before insertion.
เชื่อมรูเล็กครับเอารอดเบาๆพอ ไม่ได้ทำรูใหญ่ไว้นะฮะ
Attackers recovered the defuser.
แล้วที่เห็นนะครับ
ด่านนี้ได้
Attackers are heading out to defuse the bomb.
ไม ล่าครับไมล่าเจาะกำแพงรอเลยนะฮะ สูตรไหนครับเนี่ย เดี๋ยวได้มีปะทะแน่นอน
อ๋อห้องนี้น่าจะกันยากมากเลยนะพี่
ช่องนี้การยากครับเข้าได้หลายทางมากข้างบนก็เข้าได้ มาซาซาครับ มาซาซา ระวังส่องหัวเพื่อนนะฮะมาซาซาด้วยความปรารถนาดีเทวดิตหัวคุณจะเอาไว้ไหม <laughs> โอ้โหผมแล้วเสียวชีวิตเทวดิตซะเหลือเกิน ยังส่องคาอยู่นะฮะเราจะตัดกล้องดูคนอื่นบ้างฮะมังกี้สวานะครับโอ้โหโดดจากหลังคา ยังไงฮะมังกี้สวามุมเดียวกันเลยฮะ ก็ยังไม่กล้าเข้าไปลึกนะครับ ตอนนี้มังกี้สวาเช็คอยู่นะครับ ยังคงเช็คอยู่ โอ้โหตั้งนานตบกล้องลงนะฮะ
กล้อง
พัด PS ครับอันนี้เล่นเป็นบรีสครับโล่แฟตนะครับ ข้างในมีปะทะกันนะฮะ จะวางเร็วครับมาซาซ่าวางแล้วครับมีเทวริตกันไว้ให้ครับลักไก่วางเร็วแต่โดนควันตายไปหนึ่งฮะตายไปกดไป
อืม
ดาวหนึ่ง ยังไงฮะตอนนี้แย่แล้ว
โอ้โห
ทาพัทครับคนเดียวอีกแล้วครับทาพัท ซีโฟเลยมาลาก่อยครับผมดาวลงไป ไม่ซ้ำด้วยนะครับน้องปุณไม่ซ้ำด้วย
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับพี่
ไม่มีคนมาช่วยด้วยฮะ
ใช่ครับ
กันไว้ฮะกระเป๋าตกแล้วแต่ยังไม่มีคนมาหิ้วนะฮะ อีกคนนึงไปไหนครับผมมังกี้สวานะครับมาเช็คกันดูฮะเขาจะแก้เกมยังไง
อยู่ข้างบนนะครับ
นายตพัฒน์เนี่ยบอกได้เลยว่าทิ้งเขาไปก่อนนะครับเขาตายแน่นอนครับไปช่วยไม่ทันแน่ๆ
เกิดกันไวมากๆเลยนะพี่
มังกี้สวาในมุมกล้องไวมากเลยนะฮะ
มาแล้วครับ
ตายแล้วโอ้โหเอาซีโฟฆ่าเลยทีเดียวเดินไปหยิกหูก็ตายแล้วโหดจริงๆ มังกี้สวานะครับเราจะจับดูตาดูเขานะฮะเขาจะพลิกเกมได้หรือไม่ จะเป็น
15 seconds to go.
0-2 หรือเปล่า 0-3 หรือเปล่านะครับ จะตีตื้นเราจะดูมุมมองของฝ่ายลุก
10 seconds left.
กดไป1 ฮะ
อุ้ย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 
วิ่งเข้าแล้วครับ
5
เหลือ
ไม่
seconds to go.
เวลาเพียง 4 วินาที
น่าทันไม่น่าทัน
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
ไม่ว่าจะเซนซิทีฟไวขนาดไหน แต่ถ้าคนเยอะกว่าก็เก่งรอได้เลยนะฮะ0-3ครับตอนนี้ Desmond นำห่างไปอีกแล้วฮะ ทีนี้เรามาดู ทีมหมองเรนโบว์เล่นฝ่ายรับบ้างนะครับ วันนี้เราจะเจอเกม0-5หรือเปล่าครับเรายังไม่เคยเจอมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่
โอ้โหถ้า0-5นี่โอ้โหหมองเรนโบว์สภาพจิตใจนี่โดนกระทบอย่างรุนแรง เอาใจช่วยฮะผมเอาใจช่วยหมองเรนโบว์แล้วกันตอนนี้ตามนั้น0-3แล้ว อ่ะสู้ๆไอทิศ
Attackers need to locate and defuse bombs. Attackers have located a bomb.
สพัด PS นะครับเยเกอร์นะครับ เอเวอริสเป็นไมล่า เมื่อกี้สวาเป็นคาเวล่านะครับ เลือกที่จะปิดหมดเลยนะฮะด้านข้าง ตอนนี้ map เนี่ย Defender เลือกกลับมาใช้บนได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเลือกครบกันไปหมดแล้วนะครับเป็นยกที่4
10 seconds to go.
อ่อนซ่าๆนะครับ
5 seconds left.
เอาสโมกดักไว้เลยนะครับไม่ให้เข้า ต่อให้มากันโลกก็เข้าไม่ได้นะฮะ
Attackers recover the defuser. Attackers are moving to defuse a bomb.
อือหือ
อ้าวมีการส่องเร็วฮะ
โอ้โห
เมื่อกี้สวาแรกครับแรกเลยฮะ
แลกกันนะพี่
ปิงบอสครับ
Reloading!
มีการฟิวเข้ามาครับ จะโดนใครหรือไม่ ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นนี่มีเยเกอร์วางไว้อยู่แล้วนะฮะ เพนทากอนส่งโดรนเข้ามาเช็คนะครับ ชั้นบน ดูทรงแล้วคงจะมาเพื่อฟิวแน่นอนฮะ เขามาเพื่อฟิวแน่นอนฮะ แต่จะจุดไหนฮะ
ใช่ครับ
ไม่แน่ใจว่าปอนซ่าจะวิ่งขึ้นมาเช็คหรือเปล่า ชั้นบนไม่มีใครนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นมุมเดียวกับผม ไม่มีใคร แต่เพนทากอนยังดึงช้าอยู่นะครับ เช็คให้ชัวร์ จะทำการฟิวแน่ๆฮะ ดูทรงแล้ว เอาแล้วครับ ฟิวจุดสำคัญนะจุด A ฮะ โดนใครหรือเปล่าครับ ยังนะครับ ยังอยู่นะฮะ ยังอยู่ชีวิตอยู่ครบนะฮะ ไม่โดนใครเลยครับ อีกอย่างฟิวไม่ตรงจุดด้วยฮะ ไปฟิวตรงระหว่าง A กับ B ครับ ไม่ได้ฟิวลงตรง Objective
Attackers have located a bomb.
เอาละครับ มากันแล้ว3คนครับข้างด้านบนฮะ อันตรายแล้วครับ แพนฮิลตันนะครับ ทวิช เข้ามาเสริม กดไปเรียบร้อยฮะ
โอ้โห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 
เร็วมาก เอาละครับ มีตีตื้นหรือเปล่า อ้าว ดาวแล้วครับ จะบอกว่าตีตื้นฮะ เทวลิตก็โดนเหมือนกัน แลกกันฮะ
The attacker's bomb defuser has been dropped.
ทพัฒน์ PS อีกแล้วฮะ เหลือ
Attackers recovered the bomb defuser.
1 ต่อ 5อีกแล้วฮะ
โอ้โห้
โอ
โอ้โหพี่
โอ้โหจริงๆฮะ
มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยพี่
จะ 0-5 จริงๆเหรอครับเนี่ย ตอนนี้ 0-4 ไปแล้วนะครับ แต่ผมยังเชื่อในปาฏิหาริย์ 0-4 ก็อาจจะกลับมาได้ฮะ เพราะมันยังมีโอกาส แต่ไม่รู้ว่าสภาพจิตใจของหมองเรนโบว์เป็นยังไงครับ ตอนนี้ 0-4 ตีกันเองหรือยังก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ อ้าว มีทพัฒน์ PS เลือกรีครูทเลยฮะ คืออะไรครับเนี่ย
โอ้โหดีคูลเลย
รีครูทเลยฮะ นี่ประชดชีวิตหรือเปล่าครับเนี่ย หรือว่าเขาถนัดตัวนี้จริงๆฮะท่านผู้ชม
<laughs>
หรือจะเป็นไม้ตายของเขาฮะ ต้องมาจับตาดูครับทพัฒน์
Attackers need to locate and defuse bomb.
PS นะ ฮะ The last man standing นะฮะ เหลือคนสุดท้ายตลอดเลยนะฮะ โคตรสวย 0-4 ครับ ตอนนี้เกมยังคงดำเนินต่อไปฮะ รายการโหดสัสไทยแลนด์นะครับ จัดโดย Hackshoot Channel แล้วก็ Next Level นะครับ โดยผมแล้วก็น้องก้าวนะครับ บอกกันมีการกันรอบนอกนะครับ
ใช่ ครับ
Attackers have discovered the location of a bomb.
ซีซั่นหน้านะครับใครอยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุน e-sport อย่างนี้นะฮะผมจะจัดให้มันดีขึ้น
10 seconds to go.
นะฮะ แล้วก็ช่วยเป็นสปอนเซอร์เข้ามาได้นะครับผมใครทำ
5 seconds remaining.
ธุรกิจ ขายอันนู่นนั่นนี่เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยให้เรา โฆษณาให้ได้นะครับ
Attackers recovered the defuser.
เป็นสปอนเซอร์ให้เราได้นะครับ
Attackers' objective is to defuse a bomb.
จะได้มีเงินเข้ารายการมาแจกรางวัลให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะการแข่งขันทำให้ทีมมันเยอะขึ้น เป็น e-sport เต็มตัวมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าใครเป็นสปอนเซอร์สักล้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมสร้างใหม่เลยเดี๋ยวผมให้มาแข่งกันเจอกันทุกคนเลย <laughs> สร้างแบบ indoor ให้มาแข่งโดยเฉพาะอะไรเงี้ย จะมีใครบริจาคไหมเนาะมาเป็นสปอนเซอร์ให้เราสักล้านหนึ่ง อ้าว
มาแล้วนะพี่มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวกดกันเองนะฮะพูดเรื่องสปอนเซอร์กันเพลินฮะ โอ้ทพัฒน์นายจะไปแล้วเหรอไปแล้วทพัฒน์
โอ้โห อีกแล้ว ไปพร้อมกับ recruit เลยนะพี่
โอ้ไปแล้วทพัฒน์นี่คือกูไม่เอาอะไรแล้วครับผมกู recruit แล้วครับผม ไม่ไหวแล้ว น้องปุณฮะตอนนี้ทพัฒน์ PS ฆ่าไป3คนนะฮะส่วนอีกทีมหนึ่งโอ้ช่วยกันเล่นมาครับฆ่าคนละ4
Shock drone going live. Enemy spotted. Third floor.
ตอนนี้สถานการณ์4-3นะครับทีมรับเหลือแค่3คน
Drone's ready.
เรายังเชื่อในปาฏิหาริย์
Attackers have dropped the bomb defuser. Attackers recovered the bomb defuser.
มีการส่องกล้องนะ ครับวาคิรีเอาแล้วครับ
A bomb has been located.
จาก C4 เปลี่ยนใจหรือเปล่าเปลี่ยนใจหยิบคืนฮะ ยิบนะครับจะเจาะเข้ามาด้านข้างหน้าต่างมี C4 แปะอุ้ยต้องระวังฮะ ปอนซ่านะครับปอนซ่าสถานการณ์กดดันแล้วฮะ ไปตรงนั้นเจอน้องปุนดักแน่ๆฮะ หัวหน้าทีมเจอหัวหน้าทีมฮะ ส่งโดนไปก่อน อ๋อไม่ไว้ใจครับเช็คเจอด้วย
ลงมาแล้วนะครับลงมาแล้ว โอ้โห
ครับจะขึ้นมาครับปอนซ่าเจอกับปุนอ้อมซ้ายกดได้ไหมไม่โดนเลยนะครับติด Objective ยังคนส่องอยู่ครับโอ้โหถ้ามุมนี้ไม่ได้อยู่ดีฮะจะแซะฮะ
อู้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 
ตอนนี้หัวหน้าทีมโดนกันฮะ
อืม
สถานการณ์ทีมรับเหลือแค่เหลือ3คนทีมบุกเหลือ2เท่านั้น ปอนซ่านะครับฮิปนะตัดสินใจโดดพุ่งเข้ามาเลยฮะโดนสิครับอย่างนี้โดนดักไว้อยู่แล้ว
หนึ่งต่อ
1-5ครับมาร์คซาซาคนเดียวเท่านั้นครับความหวังของมนุษย์โลกฮะตอนนี้1-3ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นหรือไม่
หนึ่ง
ที่มาร์คซาซาแล้วครับจาก 0-4 จะเป็น 1-4 ได้ไหม กดเอาแล้วครับความหวังเริ่มโอ้โหไวมากสุดยอด
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มาร์คซาซาเริ่ม top form แล้วครับตอนนี้
15 seconds remaining.
แต่ยังไงต้องเร็วครับ10วินาทีเท่านั้นต้องบวกแล้วโอ้โหจะ
10 seconds remaining.
ไปสุดนู่นเลยฮะ ไม่น่าจะทันนะครับ ไม่น่าทันครับท่านผู้ชม
ทันไหมทันไหม
5 seconds remaining.
5 4 3 2 1
โอ้ยนิด
ไม่ทันนะครับ
เดียว
Operator, you are out of time.
ไม่ทันนะ จะรออยู่แล้วฮะ
นิดเดียวจริงๆเลยพี่
ใช่ขออีกสัก2วินี่มีลุ้นต่อนะฮะ
โอ้โห
เกิดขึ้นแล้วครับ 5-0 ครับแพนฮิลตันโอ้โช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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห 5-0 ครับแพนฮิลตันเป็น MVP ไปเลยฮะ โอ้ ฮะเกิดสกอร์ที่ช็อกแล้วฮะตอนนี้เราไม่เคยเจอทีม อัดกัน 5-0 ขาดลอยขนาดนี้มาก่อนเลย ต้องเรียกหัวหน้าทีมเข้ามา พูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นกับแมตช์นี้ฮะ นะปอนซ่ามาแล้วฮะ เดี๋ยวรอน้องปุณก่อนนะน้องปอน
ด่านนี้อย่างยากเลยครับผม บุกอย่างยากเลย
บุกยากใช่ไหมโอ้ยเสียใจด้วย
กันก็ยากนะ
โอ้
ไม่เป็นไรครับผมก็สนุกสนุกครับผม ไม่คิดมาก
เดี๋ยว รอน้องอีกฝั่งกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเข้ามาคุยเคลียร์ทำความเข้าใจกันสักนิดนึง
อ่าครับผม
ฮัลโหลครับ
น้องปุณวันนี้กดไป 5-0เลยนะ
ครับ
โหดจริงๆโหดจริงๆโหดจริงๆเลยอ่ะไหนๆให้กำลังใจทีมหมองเรนโบว์นิดนึง
ครับ
เขาโดนไปเยอะเลยเจ็บมาเยอะวันนี้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว รอซีซั่นหน้าเดี๋ยว
ครับ
มาสมัครอาจจะ มีโอกาสได้แชมป์ก็ได้นะ
อ๋อนี่ไอเราก็นึกว่าสมัครใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาอีก <laughs> โอเคโอเคขอบคุณมากครับก็วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ หมองเรนโบว์ก็พ่ายแพ้ไปเนาะน้องปอนเนาะ0-5 ไม่เสียใจนะ
ครับผม ไม่ครับไม่เป็นไร
ซีซั่นหน้ามาอีกไหม
ก็น่าจะมาแล้ว
น่าจะมาจัดไปครับโอเคขอบคุณมากครับที่มาร่วมกันนะครับในวันนี้ ลืมถามน้องปอนเลยเป็นไงบ้างครับเจอกับทีมเดสมอนด์
ครับผม ก็เขากันห้องก็ไปได้นะฮะ
คือกันแน่นมาก
บุกยาก นะฮะ
คือเมื่อกี้เห็นหัวหน้าโดนหัวหน้าอยู่พี่ดูอยู่ชิงเหลี่ยมกันหน้าดู
ยากมาก
โอ้สุดท้ายไปพลาดนิดเดียวโอ้น่าเสียดายน่าเสียดาย
ครับ
อ่ะโอเคครับงั้นสรุปแล้วคือว่า
ยังไม่รู้ตัวเลยว่าชนะนะ
เอาชนะแล้วโอ้เล่นเพลินๆใช่ไหม ชนะแล้ว 5-0 ใช่ไหม อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังนะครับวันนี้ก็
เห็นตอนซ้อมโหดมาก
เดสมอนด์เข้ารอบรองชนะเลิศนะครับเป็นทีมที่3นะครับก็เสียดีใจกับทีมเราด้วยทีมเดสมอนด์นะครับแต่ว่า ให้กำลังใจทีมหมองเรนโบว์ซีซั่นหน้าเอาใหม่นะครับ
ครับ
โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วครับพรุ่งนี้เจ้าภาพแข่งเองนะครับเจ้าภาพแข่งเวลาประมาณ 2 ทุ่มเนี่ยแหละฮะเข้ามาเชียร์เข้ามาฮากันได้ นะครับ
ครับ
โอเคถ้างั้นวันนี้ทั้งผมแล้วก็หัวหน้าทีมหมองเรนโบว์แล้วก็เดสมอนด์นะครับแล้วก็น้องก้าว Next Level นะครับขอล่ำลากันไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ